สนับสนุนโดย ยันฮีโคเพนบรรเทาอาการปวดเมื่อยตามร่างกายจากเครือโรงพยาบาลยันฮีเป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ
ไปดูตัวอย่างของอังกฤษกันสักหน่อยนะคะที่เขาพูดกันถึงเรื่องของเงินเฟ้อเหมือนกันนะคะว่าสำหรับภาพรวมเงินเฟ้อในเดือนตุลาคมเนี่ยถือว่าเพิ่มสูงสุดในรอบสิบปีเลยนะคะปัจจัยสำคัญนะคะเป็นเรื่องของอัตราค่าพลังงานในครัวเรือนที่พุ่งสูงนะคะก็ในบ้านเราเองก็เป็นกังวลเรื่องนี้เหมือนกันนะคะทีนี้ในอังกฤษเองเนี่ยเขาบอกว่ามีความเป็นไปได้สูงมากเลยนะคะว่าจากภาวะของเงินเฟ้อที่เห็นว่าเพิ่มสูงสุดในรอบสิบปีนี้อาจเป็นปัจจัยทำให้ธนาคารกลาง
ครับ ใช่ครับ
ธนาคารกลางอังกฤษเนี่ยนะคะที่จะเปิดเพิ่มอัตราดอกเบี้ยได้ในเดือนหน้าค่ะ สำนักงานสถิติแห่งชาติของอังกฤษแจ้งว่าเดือนตุลาคม